เดี๋ยวเราจะไปที่อำเภอท่าวังผานะครับ ที่จังหวัดน่านก่อนรถคันแรกเต็มแล้วนะครับ6 ล้อ 6 ล้อคันแรกเดี๋ยว6 ล้อคันที่2กำลังจะขนของขึ้นนะครับ
อันนี้คันที่สองค่ะ
ก็ ฝากด้วยครับไอ้เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ท่าวังผา ครับผม เดี๋ยวเข้ามา
รถบรรทุกขนข้าวของใช้จำเป็น 3 คันเต็มๆค่ะออกเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนนะคะจุดหมายปลายทางคือที่จังหวัดน่านค่ะที่ประสบน้ำท่วมหนักบางจุดเนี่ยจมบาดาลร่วม 3 เมตรนะคะนี่เป็นการช่วยเหลือผ่านการระดมทุนของก้องห้วยไร่ค่ะมีแฟนๆมาร่วมด้วยช่วยกันบริจาคส่วนตัวก้องเองก็มีประมูลของใช้มาสมทบนะคะและมีเพื่อนร่วมวงการมาช่วยด้วยเช่นธัญญาอาสยามค่ะทุกคนเนี่ยมีแรงใจแรงกายพยายามช่วยกันเต็มที่นะคะแต่ในบางจุดความช่วยเหลืออาจจะไปถึงไม่ทันก็เป็นเรื่องเศร้าอย่างเช่นเปิ้ลนาครศิลาชัยค่ะที่ไปช่วยเหลือน้ำท่วมที่จังหวัดแพร่โพสต์เล่าถึงเรื่องลุงต๋องค่ะผู้ป่วยติดเตียงก่อนหน้านี้มีการย้ายลุงจากชั้น1ขึ้นไปอยู่ชั้น2ตามความประสงค์ของลุงนะคะแต่ว่าที่ทุกคนคาดไม่ถึงคือน้ำเนี่ยสูงกว่าทุกปีจนถึงชั้นที่ลุงอยู่ยากที่จะช่วยตัวเองได้ทำให้คุณลุงจมน้ำเสียชีวิตอยู่บนชั้น2ค่ะโดยเปิ้ลนาครโพสต์ว่าจุนกสมาค่ะซึ่งเป็นภรรยาของคุณเปิ้ลขอดูแลค่าใช้จ่ายในงานศพของลุงต๋องทั้งหมดค่ะ บางพื้นที่ค่ะน้ำลงแล้วก็จริงนะคะแต่ว่าความเสียหายยังมีค่ะทีมงานใจถึงใจของฝันดีฝันเด่นจรรยาธนากรตอนนี้อยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะมาช่วยกันทำความสะอาดวัดสุพรรณและชุมชนโดยรอบค่ะโดยการดำเนินการตอนนี้เน้นไปที่ภารกิจฟื้นฟูนะคะก็มีโพสต์บอกว่ามีเครื่องหาบหามดับเพลิงสิ่งไหนที่พอทำได้เราเต็มที่ค่ะส่วนข้อความที่เห็นนี้เป็นของลำเพลินวงศกรนะคะก็กำลังระดมความช่วยเหลือเขาโพสต์เปิดรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะโดยลำเพลินเนี่ยปิดรับยอดบริจาคไปแล้วที่ 270,000 บาทและนักร้องดังอีกคนคือป้ายปายโอริโอนะคะจะไปมอบของในวันที่ 27 สิงหาคมนี้ละค่ะ